น้องซันนี่ตั้งแต่เข้ามาในชีวิตของแพรวพราวนี้น้องเขาเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ถ้าทุกคนจำภาพแรกที่น้องเข้ามา ก่อนหน้าน้องที่ก่อนหน้าที่น้องจะมาเป็นแฟนกับแพรวพราว ถ้าคนก็รู้จักน้องก็ไม่ได้มี อะไรน่ารักแบบนี้ขนาดนี้ แต่พอเขามาเป็นแฟนกัน เหมือนเขา เขาช่วยกันอะช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำคลิปอะไรน่ารักในชีวิตของเขา เขา เขาเสิร์ฟชีวิตของเขา ให้บรรดา เอฟ ซี อย่างเราเราดู ค่อยตื่นมาทุกเช้าเนี่ยก็จะเห็นละคลิปสองคลิปสามคลิป เป็นคลิปความน่ารักการแสดงความรักของกันและกันของเขา ซึ่งมันไม่ผิดนะทุกคน ถ้าใครจะมองว่าอะไรเนี่ยมันมันไม่ผิดเลยค่ะ เขาเป็นแฟนกัน เขาเป็นคนที่รักกัน เขาไม่ได้ไป เอาคนอื่นมาทำคอนเทนต์ ไม่ได้เอาคนอื่นมาทำลาย มาทำร้ายมาขายคอนเทนต์ แต่เขาขายคอนเทนต์ตัวของเขาเอง ขายคอนเทนต์คนในครอบครัวของเขา แล้วมีคนชอบเยอะแยะมากมาย นี่ค่อยมองตรงนี้ เราไม่พอทำผลิตภัณฑ์สินค้ามาขาย เขาก็ขายให้คนที่ชอบที่รักเขา คนที่ไม่ได้มีอคติกับเขาก็ซื้อเขา เฮ้ยค่อยมองว่า มันโอเคมากๆ ในการที่สองคนเนี้ยมาอยู่ร่วมกันแล้วมันพอดีกัน แพรวพราวแนะนำอะไรซันทำตาม อ่าซันแนะนำอะไรแพรวพราวแพรวพราวก็รับฟัง เขาว่ามันเป็นการมาอยู่ด้วยกันที่ลงตัว แพรวพราวรับฟัง ซันก็รับฟังแพรว มันมันมันดีมากๆค่ะ อันนี้ค่อยๆพูดได้ เพราะค่อยอะ นั่งดูชีวิตเขาทุกวันทุกคน วันหนึ่งเกิน ยี่สิบ ชั่วโมงแน่นอน ที่ค่อยส่องชีวิตของเขา ค่อยเห็นสิ่งที่เขานำเสนอมาให้เรา มันเป็นความน่ารักและเป็นความโชคดีของเราด้วยนะคะทุกคน ที่ได้ชอบศิลปินที่เขา เนี่ยนำเสนอแต่สิ่งดีๆ คือไม่ไม่เอาความ toxic เข้ามาในชีวิต ไม่ทำให้เราเครียด